สอนตัวแทนใหม่ติดตั้ง ไลน์ Notify ก็เข้าระบบหลังบ้าน แล้วก็ดึงมาล่างสุด เจอไอ้เขียวๆกระพริบเนี่ย เขียวๆกระพริบมุมล่างเนี่ย ก็คือแจ้งเตือนผ่านไลน์ก็จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้าไปเสร็จ อ่า อย่างของชี้เนี่ย ชี้เชื่อมต่อแล้ว ระบบก็จะขึ้นเครื่องเชื่อมต่อแล้ว เอ่อ ถ้ายังไม่เชื่อมต่อ ก็จะมีระบบก็จะแจ้ง ระบบก็จะมีมีวิธีให้เราเข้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 าการเชื่อมต่อ ถ้าเข้าไม่ได้ให้ทักแม่ทีม อ่า ถ้าแม่ทีม เดี๋ยวแม่ทีมถ้าเขาไม่รู้เรื่องเขาจะไปถามแม่ทีมของเขาให้ และเนี่ยตัววิดีโอตัวเนี้ยมันจะเป็นการบอกว่าวิธีเข้า ไลน์ Notify เข้ายังไง แล้วทีนี้เวลา เวลาถ้าลูกทีมเข้าไม่ได้จริงๆ แม่ทีมแม่ทีมก็จะใช้รหัสของลูกทีมเข้ามาให้ แล้วกดปุ่ม Copy ตัวเนี้ย กดปุ่ม Copy ตัวเนี้ยไปไว้ไปไว้ที่ไลน์ของแม่ทีม พอไว้ที่ไลน์ของแม่ทีมมันจะมีบาร์โค้ดให้สแกน ก็ให้ลูกทีมมาเอาบาร์โค้ดนี้ไปสแกน ก็จะได้ระบบแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ระบบแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify อย่างของของชิเนาะก็จะเป็นอ่าอ่า ไลน์ Notify มันก็จะแจ้งเตือนมามา มันก็จะบอกเราทุกอย่างว่าเอ๊ะมีใครสมัครตัวแทนหรือยัง ก็จะอยู่อยู่อยู่ในระบบไลน์อย่างเงี้ยเขา ไลน์ Notify ก็จะเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งแต่เพื่อนคนนั้นน่ะก็คือบริษัทของเราว่าเอ่อใครเข้า ใครเอ่อเข้าระบบของเราใครเอ่อสมัครตัวแทนในนามเรามีลูกค้าซื้อของ